ทุกคนนะครับมื้อนี้นะครับทุกคนแบบอยู่ที่วัดป่าทับกุงนะครับ หรือว่าวัดถ้ำสหาย ธรรมจันนิมิตเนาะตอนนี้นะครับ ทุกคนแบตมาบ่ทันเวลานะครับ เพราะว่า ประตูหน้านะครับเพิ่นปิดนะครับ วัดเพิ่นสิเปิดตี 4ถึง9โมงนะครับทุกคนแต่ว่าตอนนี้9:25นะครับ ตอนนี้แบตกำลังที่หา ทางที่สิไปเจดีย์นะครับ เพิ่นบอกว่าเข้าด้านหลังวัดนะครับ สามารถเดินขึ้นไปเจดีย์ได้นะครับทุกคนว่าตอนนี้เขา มาบ่ทันเวลาวัดเพิ่นปิดนะครับทุกคน อุตส่าห์ตั้งใจมาแบบโอ้โห เราอ่านรีวิวมาเพิ่นบอกว่าสามารถเข้าหลังวัดได้ก็เลยเป็นบ่ค่อยฟ้าวปานใดจังซี่นะนึกว่าเพิ่นสิเปิดตลอดใช่ไหมครับ ซึ่งความจริงคือทางที่เข้าหลังวัดเป็นออฟโรดนะครับ พี่เพิ่นบอกแบบ บ่สามารถไปได้แน่นอน
ทางใดหลังวัดทางใดหน้าวัด
อันมองนี่คือน่าจะเป็นประตูเดียวเล่นบ่พี่ประตูที่เป็นประตูใหญ่ๆประตูลูกกรงอ่ะ อันนี้หน้าวัดแม่นบ่ โอเค เดี๋ยวเขาถอดใจนะครับ เดี๋ยวหา location ใหม่นะครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ มื้อนี้ทุกคนต้องบอกว่าเฮาพลาดนะครับ ที่สิขึ้นไปเยี่ยมชมอันเจดีย์เนาะของวัดป่าทับกุงนะครับ หรือว่าวัดถ้ำสหายนะครับทุกคน แต่ตอนนี้นะครับทุกคนแบบอยู่ที่ ร้านนะครับ จิบแฟแลภูนะครับอยู่ที่ เดี๋ยวจะพาเดินขึ้นไปเบิ้งวิวสูงของร้านเพิ่นนะครับทุกคน นี่คือร้านจิบแฟแลภูนะครับ อุ้ยสันอยู่ตลอด มุมนี้จะเป็นมุมสูงสุดนะครับของร้านเพิ่นนะครับทุกคน คือจิบแฟแลภูนะครับโฮมสเตย์แล้วก็ เป็น คาเฟ่นะครับ ต้องบอกว่าเฮ็ดสไตล์อีสานนะครับทุกคนที่อยู่ ทางไปวัดป่าทับกุงนะครับ เพิ่นบอกว่าผู้ใดที่สิมารอใส่บาตรนะครับ เพิ่นก็จะมาพักอยู่นี่เนาะนะครับ เป็นบ้านที่อยู่ ในร่องเขาอะทุกคนเป็นภูเขาล้อมรอบเป็น ลักษณะภูมิประเทศนะคล้ายๆกับ เชียงใหม่เลยผมว่านะเธอลอง search เบิ่งดู ว่ามีอย่างที่แบบว่าน่าสนใจที่
แป๊บ รอแป๊บ
เฮาจะไปหนองแสงหรือว่าสิกลับไปวอซอ
หนองแสงมีวัดหยังอีกบัดเอา
พี่เพิ่นแนะนำวัดอหย่างสักอย่างหนึ่งอยู่ ตอนนี้คือ fail นะครับทุกคน อันนี้คือ fail
ใจประมาณ
อันนี้คือ fail หอมเดียว
โน่กุหลาบ
ว่าอยู่เป็นกลิ่นนี่อย่างสักอย่างหนึ่ง
บ่เคยกินก็เลยสั่ง
อเมริกาโน่กุหลาบ จิบแฟแลภูเนาะแต่บรรยากาศดีเด้บรรยากาศดีเด้
นี่วัดหนองวัวซอ วัดนี้ก็งามอยู่เด้วัดบุญญานุสรณ์นี่หยังนี่
ยกไก่บ่ล่ะ
อีก13 โลก็ฮอด
เข้าไปตัวดงวซอก่อนแม่นบ่
บ่จากนี่จากเฮาไปนี่13
บัดนี้เขาก็จะ ต้องหามุดใหม่ไหมนะครับทุกคนเพราะผิดหวังเนาะหลังจากที่นั่งปรึกษากันสักระยะหนึ่งนะครับ น่าจะเข้าไปทั้งหนองวัวซ้อหน่อยเนาะเดี๋ยวไปหาเบื้องนะครับทุกคนว่าวัดใดก็ฝากติดตามในเด้อนะครับ ว่าเขาสิไปใส่นะครับทุกคน ไปแบบความผิดหวังนะครับทุกคนมื้อนี้ นี่แบบนี้ชาวบ้านเมื่อกี้นี่
อืม
ขวดเท่าไหร่นี่
100 55โตแล้วว่ะ
โอ้เบิ่งดูทุกคน มาร้านกาแฟกับมีฮอจิโปมมาขาย <laughs> นี่คือความเลี้ยวนะครับของพื้นที่นะทุกคนเป็นที่เพิ่นไปก้นมาเลยจากสวนเพิ่นแล้วเพิ่นขี่ไก่มาเพิ่นก็มาถามนักท่องเที่ยวสินะว่าสิเอาบ่นะครับทุกคน
นี่ค่ะอีกับปูน้ำ
นี่ได้มาในราคา100 บาท
ใบแดงนะคะ
55 ตัวแล้วได้มา งงมากเลย